ดิฉันนางสาวอริศรา เฮงนิรันดร์ปัจจุบันเป็นครูอยู่โรงเรียนตลาดเกาะแรดอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมค่ะจริงๆแล้วชอบในการดูแลเด็กอยู่แล้วค่ะจะเป็นเพราะว่าเราเลี้ยงหลานตั้งแต่เล็กๆก็เลยปลูกฝังนิสัยทำให้เราเนี่ยรักเด็กก็เลยอยากที่จะเป็นครูแล้วก็มีความฝันเอาไว้ตั้งแต่เล็กแล้วค่ะว่าโตขึ้นมาเนี่ยจะต้องเป็นครูพอได้เข้ามาเรียนในระดับมหาวิทยาลัยจึงเลือกที่จะเรียนเป็นครู สิ่งแรกที่ครูต้องมีก็คือมีรอยยิ้มที่สดใสนะคะแล้วก็มีใบหน้าที่แจ่มใสตลอดเวลานะคะมีใจที่เปิดรับฟังเด็กมีความยุติธรรมสามารถให้ความรักความอบอุ่นกับเด็กได้เด็กเขาก็จะกล้าพูดคุยแล้วก็ให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้เราแล้วเขาอบอุ่นค่ะ
ครูเมย์เนี่ยเป็นคุณครูคนแรกไม่เคยดุเด็กก็จะชี้แจงด้วยเหตุผลนะครับถ้าเด็กทำไม่ดีเนี่ยครูเมย์ก็จะแนะนำในสิ่งที่ดีให้
ตอนที่เข้ามาใหม่ๆนะคะดิฉันก็จะสังเกตพฤติกรรมของเด็กนะคะแล้วก็ดูถึงสภาพทางด้านสังคมนะคะว่าเด็กเขาอยู่ในสังคมแบบไหนจากนั้นเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการจัดกลุ่มในเรื่องของการเรียนเราก็จะรู้แล้วว่าเด็กคนนี้เก่งอ่อนหรือว่าอยู่ในระดับปานกลางเราก็จะจัดการเรียนที่ตอกย้ำซ้ำทวนเด็กที่อยู่ในกลุ่มปานกลางหรือว่ากลุ่มอ่อนนะคะเราก็ต้องจัดกิจกรรมหรือว่าหาสิ่งต่างๆนะคะเข้ามาเสริมในกิจกรรมที่คุณครูได้จัดในแต่ละวันเพื่อให้เด็กเหล่านั้นนะคะมีศักยภาพและมีพัฒนาการที่ดีขึ้นค่ะ ในปัจจุบันนะคะเด็กในชนบทกับเด็กในเมืองเขาจะมีทักษะชีวิตที่แตกต่างกันนะคะเด็กในเมืองนะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายแต่ว่าเด็กในชนบทนั้นไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดเลยดิฉันนะคะจึงอยากให้เขาเนี่ยช่วยเหลือตัวเองมากยิ่งขึ้นโดยการที่ดิฉันได้จัดกิจกรรมบูรณาการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตช่วยเหลือตนเองจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะเพื่อให้เขาเนี่ยนำกิจกรรมตรงนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ให้เด็กเขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงโดยยึดเด็กเป็นศูนย์กลางนะคะเรียนเชิญให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในห้องเรียนไม่ว่าจะเป็นการทำคุกกิ้งการสาธิตการสอนต่างๆแล้วก็พาเด็กออกไปทัศนศึกษานอกโรงเรียนหรือตามแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับเรื่องที่เด็กเขาได้เรียนรู้อยู่ในขณะนั้นค่ะแหล่งการเรียนรู้ในโรงเรียนเรานะคะมีโรงเห็ดพืชไร้ดินมีสวนมะนาวมีการเลี้ยงเป็ดโรงเรียนเรานะคะได้นำพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9นะคะมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเพื่อให้เด็กเกิดทักษะชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็สามารถไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะจะช่วยให้เด็กรู้จักปรับตัวในชีวิตเพื่อใช้ในสังคมได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ดิฉันก็ได้เชิญผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมให้บุตรหลานตรงนี้นะคะ เพื่อเขาจะได้เข้ามารับทราบรับรู้ว่าเด็กโรงเรียนตลาดเกาะแรดเขามีพฤติกรรมอย่างไร มีการเรียนรู้อะไรบ้าง มีพัฒนาการอย่างไรเมื่อเขาได้เข้ามาเรียนที่นี่ แล้วหลังจากที่เขาเรียนรู้ไปนะคะ เขาก็จะนำสิ่งต่างๆ เหล่านั้นกลับไปใช้ที่บ้าน มีความสุขกับการมาโรงเรียน มีความสุขกับการเล่นกับเพื่อน มีความสุขกับการได้อยู่กับดิฉันค่ะ
ตอนที่อยู่บ้านก็ทำอะไรเองไม่ค่อยได้ แต่มาโฮมเรียนกับครูเมย์ก็พัฒนาการดีขึ้นทำเองได้ทุกอย่าง แต่งตัวมาโรงเรียนบางทีก็ให้เขาล้างชาม ล้างจานอะไรเงี้ยกวาดบ้านถูบ้านก็ทำได้
พัฒนาการที่ดีขึ้นก็คือกินข้าวเองเข้าห้องน้ำเองได้ แต่งตัวเองได้ เขียนได้อ่านได้ ท่องกอไก่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครูเมย์เป็นคนขยันใฝ่รู้ใฝ่เรียนพยายามพัฒนาหาสื่อต่างๆเนี่ยมาสอนให้กับนักเรียนก็หวังว่าการศึกษาไทยนะครับโดยเฉพาะเด็กปฐมวัยเนี่ยก็จะได้รับสิ่งดีๆ
ดิฉันนะคะมีอุดมการณ์เพียงอุดมการณ์เดียวเท่านั้นค่ะ นั่นก็คือจะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมาค่ะ ทุกครั้งที่มาทำงานนะคะ พยายามทำทุกวันให้ดีที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้กับเด็กได้นะคะ ดิฉันก็จะทำให้เต็มที่สิ่งที่ให้เด็กคือสิ่งที่ดีที่สุด ดิฉันภูมิใจที่ได้เป็นข้าราชการครู เป็นข้าของแผ่นดิน ภูมิใจที่ได้สอนเด็ก ภูมิใจที่ได้ให้สิ่งดีๆกับเด็ก ดิฉันหวังว่าเด็กที่ดิฉันได้สั่งสอนทำให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีคุณภาพและใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ